สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างสูตรสุดท้ายท้ายสุดของเดือน <laughs> ครบหกคลิปจะไปบนพรุ่งนี้ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่าง จับคู่ หนึ่งทับหนึ่งสอง ทับหกแปด เราจะมาย้อนดูที่ห้า ศูนย์ห้า เก้าหก เก้าหก ล่างมาที่หกหนึ่ง เราจะใช้ร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง หน่วยสองครั้ง บวกเก้าคงที่ หมื่นสองครั้ง สิบบนหนึ่งครั้ง บวก บวกเก้าคงที่ ก็คือ หกบวกสองบวกเก้า ศูนย์บวกเก้าบวกเก้า หกเจ็ดแปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดเก้าศูนย์ เอาหกคู่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ โอ้ย เป็นเน่าๆหอนๆใช่ไหม เลขออกไปที่เก้าแปด ที่ ที่แปดเจ็ด เจ็ดแปด เอามันคือเป็นตัวกลับ <laughs> อ๋อ เจ็ดเก้า แต่บนเข้าตรงๆเลย ล่างเป็นตัวกลับ ให้บนด้วย <laughs> ต่อมาเลขที่ออกคือสามสี่ ห้าแปด เก้าแปด ล่างไปที่แปดเจ็ด ร้อย หน่วยสองครั้ง บวกเก้าคงที่ หมื่นสองครั้ง บวกเก้าคงที่ แปด แปดแปดเป็นสิบหก บวกเก้าคงที่ สี่สองเป็นแปด บวกเก้าบวกเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกสอง สามสี่ห้าเป็นห้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกเจ็ดแปด จับคู่ก็คือสามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แอดเอาหกคู่เพราะว่ามันกันหลุด บางทีมันก็หลุดตัวหน้า บางทีก็หลุดตัวหลัง เพราะฉะนั้นเอาไว้ตรงกลาง ล่างสรุป สรุปพร้อมกันกับบนเลยเนาะ ใช้บนปิกใช้ ใช้บนครบหกคลิป สี่ห้า แปดหนึ่ง สี่ห้า ล่างมาที่สามเจ็ด สุดท้ายท้ายสุดมันจะแม่นไหม หมื่นสองครั้งสิบหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ ร้อย หนึ่งครั้ง หน่วยสองครั้งบวกเก้าคงที่เหมือนกัน หนึ่ง บวกศูนย์ บวกเก้า ศูนย์ บวกสี่บวกเก้า มันจะแม่นไหม เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ศูนย์ บวกสองเป็นสอง ศูนย์สอง โอ้ย กรุงเทพก็น่าเอาคือกัน สาม สี่ ห้า เทมเราจะใช้ได้ไหมวันนี้งวดนี้ เพราะงวดที่แล้วมันผิด <laughs> เอาไม่ผิดในงวดที่แล้วเนาะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สองสาม สองสี่ สองห้า จัดไปสองสี่ สองห้า สองหางนี้กันไว้ ดูสองสี่สองห้ามันจะเข้าแต้มไหม วันที่แล้วแต้มศูนย์ดิ วันนี้มันแต้ม วันนี้ก็แต้มศูนย์เหมือนกัน ส่วนที่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์โซนสี่ศูนย์ แต้ม แต้มหลายตัวนะเนาะ แต้มสาม สามศูนย์อย่ามองข้าม แต้มสี่ แต้มเจ็ด ห้าหกเจ็ด เออ แต้มเข้า สี่สองเป็นหก นี่ไม่ได้เข้าแต้มเลย ไม่มีแต้มหก มีแต้มห้า แต้มห้าไม่ได้เข้าสูตรนี้ แต้มมันศูนย์ที่ศูนย์นะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ชนที่สอง สอง ศูนย์ สอง แต้มสองก็ไม่มี มีแต่สาม แต้มสี่ <laughs> เข้าแต้ม เอ้ย สองสามนี่แต้มสามเลยนี่ แต้มสามเข้าเลยดิ แม่น แต้มห้านี่ แต้มที่เหลงก็คือ แต้มหนึ่งนะคะ แต่ไม่มีแต้มหนึ่งเลย แต่มันชนที่แต้มสองเยอะ อือหือ ห้าหกเจ็ด แต้มเจ็ด เอาไปแต้มเจ็ดนะคะ เน้นเน้น แต้มเจ็ด จะไปซื้อปากกาสีแดงมาไว้เต็มอยู่ ตัวเดียวสองห้า สองสี่ไม่มีแต้มแต่ก็ไม่ทิ้งมันนะคะ ตอนนั้นเอสทำได้อะไรนะ แปดเจ็ดเนาะ แปดเจ็ดไม่เข้าแต้มตัดออกเลย เรียกมาออกแปดเจ็ดเฉยมันไม่เข้าแต้มเนาะ งวดที่แล้วนี่มันเข้าแต้มอยู่แต้มศูนย์ แต่งวดนี้แต้มเจ็ดนะคะ มันชนที่สองเยอะ แต้มสอง สามสี่เจ็ดศูนย์สองแต้ม อีกตัวหนึ่งมันก็ห้าศูนย์หนึ่งแต้ม มันศูนย์ที่ศูนย์ อีกสูตรหนึ่งมันก็ศูนย์ หนึ่งสองเจ็ด มันก็ศูนย์ที่เจ็ดด้วย แต่ศูนย์ส่วนเยอะ แต่ไม่มีแต้มศูนย์ นอกจากจะห้าบวกห้าเนาะ สี่บวกหกว่ะ สี่บวกหกนี่จะได้แต้มศูนย์ แต่มันไม่ มันไม่มีในวงจรของมัน จัดไปแต้มเจ็ดนี่แหละ ถึง ถึงมันจะซุน ส่วนแต้มสองเยอะ ก็ไม่ ก็ไม่เข้า ก็มีบางที เพราะว่าเลขเราไม่มี <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้น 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 อีกหกเจ็ดวัน ทีนี้เราจะมาเอาบนลงดิ ล่างลงครบแล้วนี่ สรุปสุดท้ายได้สองห้า สองสี่ สองสาม ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ไม่มี ไม่มีแต้มห้า มีแต้ม มี มีสูตรเดียว ศูนย์สี่ยังมีหนึ่ง สอง สาม สี่ยังมี ศูนย์สามก็มีสาม ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า